ตลอดต่อยมวย ออกที่ไหน ไม่เป็นไร เป็นหัวมึงอย่าง ยืนเนี่ยออกไปแรกที่ตัวที่ไปมึงจะชนะเขาแล้วยกสามสามยกเขาไปร้องมึงแล้วสามยกกันนะเป็นอาเซียมาเขาดี ที่หน่อยๆเขาก็มาก็บอกแล้วยืนเนี่ยได้ยกซี่นะเขาจะเดินเขามาให้มึงตีอยู่แล้ว ยกซี่มึงชิงเดินก่อนคือตัวเป็นตัวชนะ มึงก็บ่เดิน มึงตีเป็นตัวแพ้มึงก็แพ้ตัวแบบนี้เขาไปรับเขากับมันเขาล้อมต่อยมัดฟันศอก
เดินสุกเสร็จแล้วออกไปเลยนะ
บอกยางเห็ดยาง บอกเดินถอยเขาเชือก
นี่เขาเลยมาตึง
เว้ยต่อยแบบไหน
ซุป
ต่อยมวย เบื่อคำที่บอกมึงหรอหลายเทียแล้วพ่อแม่ว่าเทียเดียวมึงเห็นตัวแบบนี้มึงไปต่อยมวยสิมึงบ่มีใจที่จะเอาเลยยกสี่แม่งอาชีพเป็นแสนบ่นะ กูเรียนอีกเป็นแสนอีก ไม่ได้เรียนหรอก ต่อยมวยมึงบอกคือเห็นคนอื่นมึงก็ตายแล้วเนี่ย พอมึงก็เรียบร้อยแล้ว เหมือนมวยละแสนเที่ยวละแสนมันก็เรียบร้อยแล้วเรียนตีมวย มวยมันชกศิษนาเขาได้สบายอยู่แล้วมวยผมว่าเขาไม่ได้มีอย่างเลยเขาล้อบวกแค่นั้นเขาเฮ็ดนิดหน่อยราคามันก็วิ่ง วิ่งก็เป็นทันทีให้เจ้าของเป็นตัวเดินเดินเดินพักเดินแทงเดินพักเดินแทงเดินตัวช่วยตัวช่วยเข้าไปเขาลองลองเขาตัวจอยมัดฟันศอกอยู่น่ะ เงาบัวเขาแทงดีๆก็ดีกว่าเขาเดียว มวยใจแค่นี้มันก็เรียบร้อยแล้วพี่ มันก็บอลแต่น้ำมือแล้ว
พี่ครับเป็นไงผลงานน้องไฟนี้ในความ
ไม่พอใจครับบอกมัน
คิด
ยังไงไม่รู้ครับมัน ต่อยยังไม่แข็งแรงพอ
อืม
บรรยากาศสามยกนี่ดูได้เปรียบ
ความแข็งแรงสามยกเราก็ดูได้เปรียบเขาแต่เขาทำนิดหน่อยราคามันก็วิ่งแต่มันก็ทำให้เราเป็นตัวเดินต้องต้องเป็นลนออกอาวุธแล้วก็แพ้เขาครับ แต่เด็กมันก็ทำเต็มที่แล้วครับก็ก็ว่ากันไปครับแก้ไขปรับปรุงไป
อืม อืม อืม
ครับแต่ว่าก็ถามว่า
หมดสี่ยก
เราก็มาก่อนด้วยครับเพราะว่าปกติเราต่อยหลังวันนี้อยู่
อื
การฟิตซ้อมเราก็เร่งเพิ่งเร่งได้เจ็ดแปดวัน
ม อืม ปกติอ่าหมดสี่ยกก็ดูว่าเป็นรองเขานิดเดียวนะ
ก็ไปลองนิดเดียวครับออกไปยกห้ามันมีคนที่บอกให้เดินเด็กมัน
แต่ว่า
คือสภาพมันก็อย่างนี้ครับ
พอไป
พอพอพอเดินเป็นรองเขาแล้วก็รีบจะเอาคืนเข้าไปก็หลงเวแล้ว
เดิน โดนต่อยลูกนั้นก็เรียบร้อยเลย
ครับโดนต่อย ก็ปล่อยท่าปล่อยออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆน่าจะได้สูสีกว่านี้ครับ
อืม
แต่เด็กมันก็หมดด้วยแหละวันนี้ว่าดูว่าสภาพร่างกาย
กลับไปไฟ กลับไปไฟนี้พี่ต้องไปเสริมจุดไหนให้น้องเลยครับ
ความแข็งแกร่งครับแล้วก็การออกอาวุธให้มันเร่งรีบ
อืม
กระปี้กระเป๋าเวลาชิงดำเนี่ยต้องมีปึ๊บๆเข้าไปให้ให้เร็วกว่านี้ครับ
ครับ
ก็ต้องฟังพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงสั่งเดินก็ต้องตามพี่เลี้ยงครับเนี่ยเวลาเนี่ยตัวจะชนะชนะเนี่ย บอกเดินก็อยู่อย่างเงี้ยมันก็ทำราคาเขานิดเดียวเขาก็จากเราไปจากเราไปจากเราไปเราก็เป็นตัวแพ้ครับ
อืม
แต่มวยเราสามยกเราไม่แพ้ครับ
อ่า
แต่ราคาเรายังแค่เหลือรองแค่ห้าสี่
อืม
นี่ว่าทำเต็มที่แล้วนะพี่นะ
ครับเต็มที่แล้วครับ
ฝากถึง เอฟ ซี ที่เชียร์วันนี้หน่อยพี่
ก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่ช่วยเชียร์นะครับ
บ่ยังเราบ่ยังเรา
ก็ขอโทษครับผมเดี๋ยวทำใหม่ครับ
เอาไหมเอาไหม
ครับผมน้องสั้นๆเลยฝากถึงแฟนๆที่เชียร์หน่อย
ไอ้กระดูกกระเดี่ยวไปรอเขาเยอะ
ก็ขอโทษทุกคนครับ
ต่อยได้ขนาดนี้ดีดีแล้ว
ทำ ทำได้ไม่ตามหวังครับ
นะเอาไหม
ครับก็เป็นกำลังใจสู้ต่อไปครับน้องครับผมครับ
คือ